สวัสดีครับนะครับน้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับอเล็กฟาร์มนะครับพี่น้องเคยได้ยินบ่นะครับว่าปลูกต้นสัก สามสิบสอง ปีมีเงิน สี่สิบสอง ล้านนะครับน้องมื้อนี้เดี๋ยวผมพามาเบิ่งนะครับเนาะอันนี้เป็นสักที่ผมปลูกนะครับเนาะจากอ่าถุงช้ำนะครับเนาะที่ไปขอรับมาจากนะครับเนาะเพาะชำกาใหม่นะครับเนาะของจังหวัดเนาะอ่าผมไปขอมาประมาณเดือนหนึ่งนะครับเนาะแล้วผมก็มาปลูกประมาณเดือนหนึ่งตอนนี้เริ่มแตกยอดแตกใบแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวผมพาไปเบิ้งเนาะครับเนาะอันที่ผมปลูกจากเงาเนาะครับเนาะอันนี้ก็คือกันนะครับเนาะไปขอมานะครับเนาะ กะเพิ่นให้แค่นะครับเนาะอะไรละนะครับเนาะเพราะมันไรละผมให้แค่ห้าสิบต้นนะครับเนาะคนละห้าสิบต้นกับพอช่ำกาใหม่กะมีจำกัดจักหน้อยนะครับเนาะแต่ผมไปซื้อเหงาซักนะครับเนาะมาปลูกเองนะครับเนาะเหงาละสามบาทห้าสิบนะครับเนาะแล้วก็มาปลูกลงถุงช้ำนะครับเนาะอ่าบ่แม่นมาอ่าปลูกลงถุงช้ำแน่นะครับเนาะปลูกลงหลุมเลยนะครับเนาะก็มีแน่นะครับเนาะเนี่ยเนาะอ่าเป็นเงาที่นะครับผมเอามาปลูกลงอ่าถุงช้ำก็มีนะครับเนาะแล้วก็เอามาอ่าปลูกลงอ่าคูเลยนะครับเนาะมื้อนั้นฝนตกพอดีผมก็เอามาปลูกเลยนะครับเนาะก็คือเอาเงาซักมั่งเหน็บนั่นแหละอ่าขุดเจาะเจาะเจาะนะครับเนาะนาทีหนึ่งปลูกได้อยู่ประมาณสองเงาสามเงาบุญละนะครับเนาะนาทีหนึ่งสองเงาสามเงานะครับถ้าใหญ่ไปเนาะอ่ามันก็ได้หลายเด้นะครับผ่านไปสามสิบปีสี่สิบปีได้ต้นละสามหมื่นสี่หมื่นนะครับเนาะมีนะครับเนาะส่วนหนึ่งของอ่าสุรินทร์นะครับเนาะถ้าผมจำว่าผิดหรือบุรีรัมย์นี่แหละเนาะเป็นของดอกเตอร์สมหมายเนาะครับเนาะเพิ่นเป็นครูหรือหยังนี่แหละนะครับเนาะเพิ่นมีต้นสักอยู่ประมาณอ่าแปดร้อยห้าสิบต้นนะครับเนาะเพิ่นปลูกประมาณพันต้นนะครับเนาะมีคนให้นะครับเนาะต้นละ สามหมื่น กว่าบาทแต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่ขายพี่น้องนะครับคิดเบิ่งว่าเพิ่นปลูกตอนอายุสี่สิบเนาะครับเนาะแล้วมีนะครับเนาะเงินประมาณสี่สิบกว่าล้านสี่สิบสองล้านตามราคาที่ประเมินนะครับเนาะคิดเป็นลูกบาศก์เมตรออกมานะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นบ่เชื่อก็ลองไปหาคลิปนะครับเบิ่งเด้อนะครับเนาะของพี่เปียกนะครับของช่องสามอาชีพนะครับเพื่อมนุษย์เนาะของดอกเตอร์สมหมายนะครับเดี๋ยวก็เห็นนะครับเพิ่นก็เริ่มจากศูนย์นะครับเนาะเริ่มตอนอายุสี่สิบนะครับตอนนี้เพิ่นเจ็ดสิบเนาะเพิ่นก็มีอ่าสินทรัพย์ที่มีมูลค่านะครับสี่สิบกว่าล้านแต่ว่าเพิ่นบ่ขายนะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นมีเงินเนาะถ้าพี่น้องอยากมีเงินนะครับเนาะสามสิบ สี่สิบล้านหรือห้าล้านสิบล้าน นะครับเนาะตอนเกษียณก็ลองปลูกต้นสักเนาะครับเนาะติดหัวติดสวนไว้ปลูกน้ำไห้น้ำคู่นะครับเนาะคือจังของผม ปลูกให้เป็นทรัพย์สินนะครับปลูกให้เป็นสินทรัพย์ปลูกให้เป็นมรดกของเจ้าของนะครับเนาะทิมไว้อันนี้แค่ สามนาทีเอ่อหนึ่งนาทีปลูกได้สามต้นสี่ต้นนะครับเนาะสำหรับการเหน็บเงาซักนะครับเนาะแล้วเขาแตกขึ้นมาเองถ้าเขาหลอดพันแรงไปนะครับเนาะเขาก็บ่ได้เฮ็ดหยังกับผ่านไปสิบปียี่สิบปีสามสิบปีนะครับก็จังมาเบิ่งก็จังมาตัดขายก็ได้นะครับเนาะอาจจะอยู่ที่อ่าสิบปีต่อ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเนาะมันก็อาจจะเป็นในลักษณะแบบนั้นนะครับเนาะถ้าเราอยากมีนะครับสินทรัพย์เนาะคือดอกเตอร์สมหมายนะครับเนาะเฮาก็ลองอ่าปลูกต้นไม้นะครับติดหัวติดสวนไว้ เพราะว่าการปลูกต้นไม้เนาะมันบ่ได้ดูแลตลอดเวลานะครับเนาะบ่ได้มาป้อนข้าวป้อนน้ำใส่ปุ๋ยยี่สิบสี่ชั่วโมงบ่ต้องมาหดน้ำเช้าแลงนะครับเนาะมันปลูกแล้วก็หันหลังได้มันปลูกแล้วก็ให้เทวดาเลี้ยงได้นะครับเนาะขอแค่ให้รอดแล้งแรกนะครับเนาะโอกาสรอดสูงอยู่แล้วแล้วเฮาบ่ได้มาเฮ็ดอีหยังอีกเนาะครับนอกจากเอา กิ่งนะครับเนาะไปเผาถ่านมาแต่แต่งกิ่งเนาะครับเนาะให้เขาอ่าขึ้นสูงๆเนาะครับเนาะให้ลำเขาใหญ่ๆนะครับเนาะมันก็เป็นในลักษณะแบบนั้นเฮาบ่ได้มาลงทุนเพิ่มเนาะครับเนาะบ่ต้องมาเกี่ยวบ่ต้องมาดำบ่ต้องมาไถบ่ต้องมาหว่านเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นเนาะเป็นเงาซักที่อ่าผมปลูกแล้วเขาแตกกิ่งแตกแขนงขึ้นมานะครับเนาะถ้าผู้ใดเนาะครับเนาะอยากมีเงินล้านนะครับสามสิบสี่สิบปีนะครับเนาะเฮ็ดไว้เกษียณก็ลอง เอาไปพิจารณาเบิ่งถ้าเฮาอยากมีบุญนะครับเนาะก็เอาหัวซักไปปลูกนะครับเอานะครับต้นซักไปปลูกถิ่มไว้เบิ่งเนาะครับอันนี้ผมก็แค่เหน็บเงาซื้อมาต้นละสามบาทนะครับเนาะห้าสิบตังถ้าผ่านไปจากนี้สิบปียี่สิบปีสามสิบปีก็สิบ่ได้บ่ต้นละ สามหมื่น สี่หมื่น ถ้าแปรรูปแล้วก็สิห้าหมื่นหกหมื่นนะครับเนาะเพิ่นปลูกตั้งแต่นะครับสามสิบกว่าปีที่แล้วนะครับเนาะเพิ่นได้ต้นละ สามหมื่น สี่หมื่น จากนี้ไปอีกสามสิบปีผมก็สิบ่ได้ต้นละ ห้าหมื่น หกหมื่น บ่นะครับแปรรูปแล้วก็สิบ่ต้นละแสนกว่าบาทบ่เพราะว่าค่าเงินมันไปหนานะครับเนาะอ่าท้องดอกเตอร์สมหมายเพิ่นปลูกตั้งแต่เนาะครับเนาะกฎหมายบ่ทันได้เปลี่ยนนะครับเนาะเดี๋ยวนี้กฎหมายเปลี่ยนแล้วว่าตัดได้นะครับเนาะจำหน่ายได้นะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นสามารถเอาไปค้ำประกันเงินกู้ได้สามารถขายคาร์บอนเครดิตได้เนาะครับเนาะกฎหมายเขาเอื้อเด้นะครับเนาะเอามาปลูกไว้น้ำไห้น้ำหน้าน้ำคูนะครับเนาะแล้วก็หันหลังนะครับมันสิบ่ดีบ่เฮาก็ไปเฮ็ดงานไปรับจ้างนะครับทั่วไปเนาะบ่ว่าจะเป็นไม้สักไม้พะยุงไม้ตะเคียนไม้ยางนาไม้มอฮอกกานีนะครับเนาะเอามาปลูกทิ้งไว้เพื่อได้เบิ่งเพื่อได้แง่งซื่อๆ เฮานะครับเนาะบ่จำเป็นต้องมาหดน้ำใส่ปุ๋ยตลอดเวลาขอแค่ให้เขามุมแรงนะครับเนาะไม้สักกะสิแทงยอดนะครับเนาะขึ้นมานะครับเนาะแล้วเขาก็จะเป็นทรัพย์สินนะครับเนาะเป็นสินทรัพย์ให้เฮาเป็นมรดกยามเกษียณนะครับเนาะถ้าพี่น้องมีไร่มีนาบ่ว่าจะปลูกห้าต้นสิบต้นปลูกไร่สองไร่ดีเมิดนะครับเนาะอันนี้ผมปลูกอ่าของคู่เต็มคู่ผมนะครับ ฝั่งนี้ผมมีประมาณหกไร่นะครับเนาะแต่ว่าผมมีอ่าทั้งหมดอยู่ประมาณสิบกว่าไร่เนาะครับเนาะอ่าที่อ่าพ่อกับแม่เพิ่นเบิ่งให้เนาะอ่าสามสิบปีเพิ่นบ่มีเงินแสนเงินล้านให้ผมเพิ่นมีแต่ให้นาให้ผมแต่ว่าผมอยากจะมีเงินแสนเงินล้านนะครับคือจังดอกเตอร์สมหมายที่ปลูกไม้มาอ่าสามสิบสองปีแล้วมีเงินสี่สิบกว่าล้านตอนอายุนะครับหกสิบเจ็ดสิบนะครับเนาะอ่าถ้าเฮาเป็นข้าราชการนะครับเฮาเป็นตอนอายุยี่สิบสอง ยี่สิบสามก็เฮ็ดงานไปประมาณอ่าสามสิบกว่าปีนะครับเนาะอาจถึงอาจจะสี่สิบปีถ้าคนใดเป็นตอนประมาณยี่สิบเนาะครับเนาะ ก็มีบำนาญกินนะครับเนาะเดือนละ สามหมื่น สี่หมื่น หรืออาจจะล้านกว่าบาทนะครับเนาะถ้าเฮาบ่ได้เป็นข้าราชการเนาะครับเนาะเฮาก็อยากมีบำนาญคือเพิ่นเนาะครับเนาะก็ลองหันมาปลูกต้นไม้ลองมาอ่าปลูกไม้สักไม้พะยุงน้ำคูน้ำแท้นะครับเนาะปลูกไว้ปีละห้าต้นสิบต้นนะครับเนาะเพื่ออาจจะสร้างบ้านละหรืออาจจะเป็นสินทรัพย์ไว้ค้ำประกันเงินกู้บ่รู้ดอกว่าจะได้ใช้บ่ใช้แต่ว่าอนาคตข้างหน้ามันบ่แน่นอนนะครับเนาะจากต้นไม้บ่มีค่าจากต้นไม้นะครับเนาะอ่าคนตัดทิ้งเพราะว่ากฎหมายมันบ่ให้ตัดบ่ให้ปลูกนะครับเนาะปลูกแล้วมันบ่แม่นทรัพย์สินของเจ้าของแต่ว่าตะกี้เพิ่นปลูกไว้ยี่สิบ สามสิบปีตอนนี้กฎหมายเปลี่ยนตามเนาะครับเนาะกับอยู่ซื่อๆกับเป็นคนมีเงินเนาะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นแต่ตอนนี้กฎหมายเนี่ยเฮ็ดให้เฮาตัดได้ปลูกได้แล้วก็สามารถนะครับเอาไปค้ำประกันเงินกู้ได้ก็มาปลูกสักนะครับเนาะต้นละสามบาทห้าสิบนะครับเนาะมาขุดจอกจอกจอกนะครับเนาะนาทีหนึ่งนะครับปลูกได้ สามสี่เงานะครับเนาะก็ปลูกไปทิ้งไปอ่ารอดก็รอดบ่รอดก็ปลูกใหม่นะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้น อ่ามีอีกอ่าคนหนึ่งที่สามารถปลูกไม้นะครับแปดปีนะครับเนาะของดอกเตอร์เกิกเนาะครับเนาะปลูกตะเคียนยางน้ำพะยอมมะฮอกกานีนะครับต้นกฐินนรงค์ต้นกฐินเทพานี่แหละนะครับเนาะปลูกมาแปดปีสามสิบหกไร่นะครับเนาะลงใหม่มาขอซื้ออยู่ที่ประมาณยี่สิบกว่าล้านนะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นขอตัดอยู่ประมาณสิบปีนะครับเนาะบ่เชื่อก็ลองไปหาเบิ่งคลิปเบิ่งนะครับเนาะแต่ดอกเตอร์เกิกเพิ่นบ่ขายเพราะว่าหยังติมันตัดโดนโพดตัดแต่ว่าสิบปีเนาะนะครับเนาะมันเป็นในลักษณะแบบนั้นอ่าต้นไม้สามสิบหกต้นเออสามสิบหกไร่นะครับตัดสิบปีมันคิดให้แค่ต้นละพันนะครับเนาะได้ถึงยี่สิบล้านก็คิดเบิ่งเนาะครับเนาะว่าเฮาปลูกดีบ่ไม้ป่าเนาะกับพาเบิ่งต้นสักเงาสักที่ผมปลูกตามคูคันแท้นะครับเนาะปลูกให้เทวดาเลี้ยง ขนาดนะครับเนาะต้นสักต้นละสามบาทห้าสิบเนาะครับเนาะก็สามารถปลูกนะครับเนาะน้ำคู่กันแท่หน้าแล้วก็อ่าออกดอกนะครับเนาะแต่งกิ่งแล้วเราก็จังมาเลือกว่าเราจะเอานะครับขนาดใดไว้เนาะครับเนาะเดี๋ยวผ่านไปเดี๋ยวเขาก็งามเนาะครับเนาะก็จังคือตั้งต้นนั้นนะครับเนาะ ที่เห็นอยู่นั่นนะครับเนาะก็เป็นนี่ละเงาสักนี่ละที่ผมเอามาปลูกนะครับเนาะสักทีนะครับเอามาปลูกนะครับถ้าเป็นใบถ้าเป็นต้นช่ำถุงนะครับเนาะถ้าฝนบ่ดีเขาก็ต้องตัดใบนะครับเนาะออกกว่าที่จะอาจเจริญเติบโตไม่ก็ใช้เวลาโดนคือกันนะครับเนาะแต่ถ้าเขาปลูกพันธุ์เงาได้นะครับเนาะมันก็จะเฮ็ดให้อ่าอ่ากิ่งแขนงนะครับเนาะหรืออ่าเงาเขาเนี่ยแตกกิ่งแตกใบเนาะครับเนาะก็จะเฮ็ดให้ เฮานะครับเนาะอ่าบ่ต้องเฮ็ดหยังเลยนะครับเนาะแล้วก็ง่ายในการขนย้ายแล้วก็ง่ายในการปลูกนะครับนาทีหนึ่งปลูกได้สองสามต้นปลูกได้สองสามเงานะครับเนาะแล้วคุณจ๊อกจ๊อกซื่อๆนะครับพออ่ามิดเงาเฮาก็ปลูกไปนะครับเนาะอ่าผ่านไปยี่สิบ สามสิบปีหรือสิบกว่าปีมันก็สิเป็นสินทรัพย์นะครับเป็นสิ่งที่อ่ามานะครับเนาะเฮ็ดให้เฮานะครับสบายไปหนานะครับอยากกินดีอยู่ดีแต่บ่บ่มีแฮงเฮ็ดนะครับนี่แหละคือทางออกเนาะครับเนาะเพราะว่า เฮาปลูกมื้อนี้มันก็จบนะครับเนาะอ่าปีหน้าถ้าบ่รอดแล้งเฮาก็ยังมาปลูกใหม่นะครับก็แค่นั้นเนาะครับเนาะผมปลูกอ่าช่วงนี้อาจจะเป็นเม็ดคูณเม็ดนะครับเนาะอ่าถ้าผมมันใส่อีกผมก็จะมาปลูกอีกถ้าตายนะครับเนาะผมก็จะมาปลูกศอกคูณศอกเนาะ ปลูกไว้เพื่อเลือกครับผมบ่แม่นบ่แม่นปลูกไว้บ่เลือกนะครับเนาะปลูกต้นที่มีค่าก็คือสักพยุงนะครับส่วนยางนาผมปลูกไว้เพื่อที่จะบังคับต้นพยุงกับต้นสักเนาะอ่าให้เขาแง่ซื่อๆส่วนกินเห็ดบ่กินเห็ดอันนั้นคือผลพลอยได้เนาะครับเนาะก็สิเป็นในลักษณะแบบนั้น เนาะเนี่ยเห็นบ่กับผมก็ปลูกไปนะครับเนาะสักกะเนี่ยแค่เอาเงามาขุดจอกๆนะครับเนาะต้นหนึ่งนะครับนาทีหนึ่งปลูกได้สามต้นสี่ต้นนะครับเนาะแค่ฝังให้เข้าเนื้อนะครับเนาะจากอ่าดินประมาณนิ้วหนึ่งเนาะก็สามารถเฮ็ดให้ต้นสักใหญ่นะครับเนาะเป็นต้นนะครับได้แล้วนะครับเนาะเอาก็ฝากเป็นแนวทางสำหรับผู้มีบุญนะครับเนาะอยากมีเงินแสนเงินล้านตอนอายุห้าสิบหกสิบเนาะก็ควรจะมีต้นสักติดหัวติดสวนไว้เพื่อที่จะเนาะครับเนาะให้เป็นบำนาญชีวิตนะครับเนาะให้เป็นมรดกเนาะกับลูกกับหลานนะครับเนาะให้ลูกหลานเขาฮักให้ลูกหลานเขาอยากมาหาบ่แม่นว่าเป็นผู้เฒ่าซื่อๆเนาะครับเนาะเฮ็ดงานตอนนี้ก็เฮ็ดไปรับจ้างก็รับจ้างไปเฮ็ดงานบริษัทก็เฮ็ดงานบริษัทไปแต่ว่าบั้นปลายชีวิตนะครับเนาะถ้ามีที่มีสวนถ้าเป็นเซาไร่เซานานะครับเนาะจังไดก็ต้องกลับมาเฮ็ดเกษตรเฮามาวางแผนล่วงหน้านะครับเนาะก่อนที่จะกลับบ้านดีกว่าเนาะสวัสดีครับสำหรับมื้อนี้เด้อ